ครับสวัสดีครับ นะทุกคนวันนี้ จะมาทำ ผัดนี่ครับหอมดอกครับ ใส่ตับครับ นี่ครับวัตถุดิบก็มี มีหอมดอกต้นหอมดอกแล้วก็ ตับหมู นี่ก็รสดีชูรสน้ำปลา ซอสหอยซอสซีอิ๊วขาว กระเทียม โอเคครับเราจะมาหั่น หอมกันเลยนะครับหอมดอกกันเลย นะครับ หั่นอย่างนี้ไปเลยนะครับ
หั่น ในตะกร้าเลย เพราะว่ามันยาวเกินไปมันจะ
ใหญ่
มันจะหล่นออก
โอเคเสร็จ
สวัสดีค่ะ
นะครับ
ล้างผักเลยจ้า
ก็จะให้แม่บ้านมาล้าง ต้นหอมที่หั่นเมื่อกี้นะครับให้ ว่าจะเดี๋ยวจะนำไปผัด
เด็ดตุ้งตุ้ง
แม่บ้านมาช่วยทำกับข้าวนะครับ นี่ครับก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำนำผัดกันเลยนะครับ เอาเลยใส่
อ่ะ
กระเทียมก็เหลืองแล้วนะครับ ตับลงเลย เดี๋ยว ตาหน่อยนึง ชูรสครับ แกะเอาเลยรสดีครับ น้ำตาลครับ นะครับจะเติมน้ำหน่อยนึงนะครับ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง ครับแล้วก็ปิดฝาแป๊บหนึ่งครับ เปิดฝากันเลยว้าว สุดยอด ใหญ่ๆเลยนะนี่นะนี่ ครับได้ที่แล้วครับ นี่ครับ ลงไปเลย
ครึ่งนึงครับ
โอเค ว้าบมาครับ นี่นะครับ หืมหอม
อารำค่ำเครียดเลยครับ
เชฟเชฟกระทะเหล็ก นะครับ ผัดต้นหอมใส่ตับ หมูครับ วันนี้กินแบบ
เดี๋ยวพี่จะพาไปกินตับ
กับข้าวสวย กินกับข้าวสวยๆร้อนๆ นุ่มๆ สุกแล้วนะครับจะปิดแก๊สกันเลย ตักกันเลย จานเลยครับ อืม ผัดเครื่อง ต้นหอม หอมจริงๆวางนี้ก็ได้
กินผักเยอะๆ สุขภาพดี
โอเค น้ำ นานะครับนี่ครับ ผัดต้นหอมใส่ตับก็เสร็จแล้วนะครับพร้อม กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ นี่นะครับนานะครับ ผัดต้นหอมใส่ตับหมู ก็เสร็จแล้วเรามาทานกันเลยนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ให้ช่องจรัญ YouTube ของจรัญ Channel กินแซ่บนะครับ นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ